เอ๊ะมาสิไข่เอ่ย นี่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 เกาพุงเกาพุง แม่พาน้องโทนมาหาหมอก็เลยมาเยี่ยมหูพับด้วยอะค่ะ เอ้ยนี่นี่ กระดิกหางไหนจกพุงหน่อยดิเอ้ยนี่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  เอ้ยเป็นไงบ้างลูก หนูเป็นไงบ้างลูก หมอบอกว่าน้องกัน50-50แล้วนะคะ คือแบบดีขึ้นกว่าวันแรกเยอะพอสมควร แล้วก็มีการตอบสนองกับสิ่งรอบข้าง ตอบสนองกับเสียงเรียก แล้วก็เริ่มที่จะขัดขืนเวลาคุณหมอจะฉีดยาป้อนยาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเริ่มขัดขืนแล้ว ส่วนกรามมันยังเบี้ยวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นใส่ลวด วันสองวันนี้ก็น้องก็สามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ เพื่อให้แม่เอาไปดูแลต่อป้อนยาต่อที่บ้าน <laughs> เอ๊ะ อะไรลูก ไหนดูหน้าหน่อยสิคะ ไหนแม่ดูหน้าหน่อยจิไหนดูหน้าคนหล่อหน่อยจิเร็ว แล้วก็เร็ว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  ยังเบี้ยวอยู่นะคะ จกพุงเด็กหน่อยจิไหนคะ เอ๊ะเอ๊ะหายไวๆนะลูกนะ FC รอหนูอยู่เยอะเลยลูก เนี่ย เอ้ย